หลังจากเจ้าทุ่งกับเจ้าพองออกจากเขตพื้นที่กำนันเพชรไป จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปียี่สิบปีผ่านไป เด็กๆทารกเริ่มโตแล้วฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับไอ้หนุ่มเสียงเด็ดเพชรน้ำหนึ่งพรทวี การสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องชมการแสดงกันต่อนะฮะ ดาวตลกหลานชายครับดาวตลกถาวรพรทวี
ฝากไปด้วยช่วยกันเชียร์ครับผม อย่าเพิ่งลุกหนีกันไปไหนนะแม่ วันนี้ยิ่งดึก ยิ่งง่วงแม่ ยิ่งสนุก จะมาง่วงอะไรตอนนี้ พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับผมมีลิเกหนึ่งคณะนะครับผมศิวกรพรพ่อแก่ ไปประกาศก็ไม่ได้นั่งกดดันอยู่เนี่ย
ไอ้ไทย ลูกจร ทนช้ำใจ
ไส้ติ่งจะระเบิด
อยากจะ แจกจ่าย ให้กระจ่าง กลัวพ่อ ถูกจับ อยากรับจ้าง เกิดมา สักจาง แม่จ๋า กลัวพ่อถูกเถือ มันเหลือจะทน ไอ้ไทยขาดคน อุปถัมภ์ นั่งทุกข์ระไทย อยู่ภายในธรรม มองเห็น พระธรรม รอท่า พ่อทำอยู่เช้า เรา ชาน แต่ลูกอยากบรรพชา